ทุกวันนี้เราจะทำแบรนด์หรือขายสินค้าอะไร นอกจากผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพดี การตลาดที่ปัง สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือ การเสริมพลังจากสิ่งที่เรานับถือ วันนี้ SD พามูจะพามาดูสถานที่ที่เจ้าของแบรนด์ชอบมามู มูแล้วปัง แบบ one day trip มาเริ่มต้นกันที่แรกเลยค่ะ วัดราชสัทธาธรรมหรือวัดบางชัน ที่นี่เปิดให้เข้ามาสักการะขอพรกันได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ และที่เจ้าของแบรนด์สายมูห้ามพลาดเลยคือ การมาสักการะขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณบารมีและความศักดิ์สิทธิ์ของท่านทำให้ผู้คนหลั่งไหลมาทั้งขอโชคขอลาภและเรื่องการงาน เจ้าของแบรนด์หลาย ๆ คนแอบกระซิบมาว่าตั้งใจมาขอยอดขายจากท่านไม่เคยผิดหวังเลยสักครั้ง ซึ่งก็เป็นความเชื่อและความศรัทธาส่วนบุคคลนะคะ มาต่อกันวัดที่ 2 เลยค่ะ วัดโฝกวงซัน สุดยอดวัดจีนที่สวยอลังการตั้งอยู่ในย่านคูบอน เป็นวัดในพระพุทธศาสนานิกายมหายาน ภายในวัดมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพหลายองค์ให้เราได้กราบไหว้ขอพรกันค่ะ เมื่อเดินเข้าไปในบริเวณวัดจะพบกับประตูวัดขนาดใหญ่ ซึ่งเป็น signature ที่ผู้เข้ามาเยี่ยมชมเนี่ยต้องไม่พลาดที่จะเข้าไปถ่ายรูปคู่ เมื่อมาถึงทางเข้าด้านในจะพบกับพระศรีอริยเมตไตรร้อยองค์ขอต้อนรับทุกท่านด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส สื่อให้เห็นถึงการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนำไปสู่โชคลาภและความเจริญรุ่งเรือง สถาปัตยกรรมที่นี่ออกแบบเป็นศิลปะแบบจีนทั้งหมด ทุกรายละเอียดถูกประดับตกแต่งได้อย่างสวยงามวิจิตรการตามากเลยค่ะ และที่เจ้าของแบรนด์สายมูห้ามพลาดเลยคือ วิหารพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์หรือบริเวณองค์เจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่สีทอง ภายในมีรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมประดิษฐานอยู่ตรงกลางวิหารทั้ง 4 ปาง ได้แก่ ปรางประธานพร ปรางประธานทรัพย์ ปางประธานบุตร และปางประธานโชคลาภ เจ้าของแบรนด์สายมูจะนิยมมาขอพรท่านกันเป็นจำนวนมาก จากนั้นเดินทางมากันที่วัดที่ 3 เลยค่ะ วัดพระยาสุเรน เป็นวัดที่เก่าแก่ก่อสร้างตั้งแต่ปีพศ 2425 ภายในวัดพระยาสุเรนมีองค์พระศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองอายุกว่า 120 ปี และที่เห็นโดดเด่นตั้งแต่ก่อนเข้ามาในบริเวณวัดคือ หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ มีพุทธคุณครอบจักรวาล มีทั้งเมตตามหานิยม แคล้วคลาดป้องกันภัย รวมถึงด้านการค้าขายที่ช่วยเสริมให้เจริญรุ่งเรืองอีกด้วย วันนี้ SD พามู จัดทริปแนะนำสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบ one day trip ที่เดินทางสะดวก แต่ละที่ห่างกันไม่ถึง 10 นาทีแต่บอกว่าลูกค้า SD หลายแบรนด์ก็เล่าให้เราฟังนะคะว่า เดินสายไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามทริปนี้ ต้องบอกเลยว่าจากที่กระแสเงียบๆ แบรนด์ก็กลับมาขายดีเป็นที่รู้จัก กลับมา reorder พร้อมเล่าประสบการณ์ปังๆ ในการมูให้เราฟังค่ะ EP หน้า SD พามู จะพาไปมูที่ไหนกันอีก อย่าลืมติดตามกันให้ได้นะคะ